สวัสดีค่ะ พวกเรา Wisdom ค่ะ ปีใหม่นี้นะคะ พวกเราก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะคะ
ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยค่ะ
แล้วก็มาพบกับพวกเราได้นะคะในปีหน้าที่ MBK Center นะคะทุกคน
อย่าลืมมาเจอกันนะคะ
ได้เลยค่ะ Happy New Year นะคะ
ทุกคนสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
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 ขอให้มีความสุขๆนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆๆๆนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆๆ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 
มากๆๆๆๆนะครับ
ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับ
สวัสดีครับ พวกเราก็ Star Hunter นะครับผมก็ขอเป็นตัวแทนอวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับในวาระปีใหม่ครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะครับผมใส่แมสกันให้ดีๆนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็กลับมาระบาดอีกแล้ว อยากให้ทุกคนช่วยดูแลตัวเองกันดีๆนะครับผมการ์ดอย่าตกนะครับแล้วก็ขอให้ปีหน้าเจอกับพวกเราในอีเวนต์ต่างๆเยอะๆนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วเจอกันนะครับ
World Star สวัสดีครับ พวกเราบอยแบนด์ Top World
ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับ พวกเราทั้ง หก คนก็มีคำอวยพรเล็กๆ น้อยๆมานะครับ มาฝากทุกคนนะครับ
ก็นะครับออมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีตังค์เยอะๆ ที่สำคัญก็ขอให้ทุกคนอยู่กับพวกเราไปนานๆนะครับ แล้วก็นี่เลยช่วงนี้โควิดกลับมาแล้ว ขอให้ทุกคนใส่แมสแล้วก็ระวังตัวเองกันด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมก็ Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับ
สวัสดีครับ ปีใหม่นี้พวกเราก็ขอให้
สุขภาพแข็งแรงครับผม แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะครับผมมีความสุขมาก
ๆขอให้ปีนี้นะครับผมเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับและขอให้ทุกคนเนี่ยไม่ไม่แบบว่าไม่มีโรคภัยนะผมขอให้ทุกคนเนี่ยหายดีหายห่วงนะครับผม
So wish you luck wish you luck all and Happy New Year.
Happy New Year. Have a good day.
Happy New Year.
Bye.